ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอา Allain มา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริง ๆ เลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูไม่เฟลผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่ง Starburst หนึ่งคุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอะไรไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนายไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปให้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
ไม่นั่น Allain แค่รีบวิ่งหนีไป
เหมือนจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ย Allain อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะ
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ
Has been defeated. Double kill.
ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอา Allain มา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริง ๆ เลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูไม่เฟลผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่ง Starburst หนึ่งคุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอะไรไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนายไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปให้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
ไม่นั่น Allain แค่รีบวิ่งหนีไป
เหมือนจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ย Allain อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะ
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอา Allain มา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริง ๆ เลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูไม่เฟลผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่ง Starburst หนึ่งคุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอะไรไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนายไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปให้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
ไม่นั่น Allain แค่รีบวิ่งหนีไป
เหมือนจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ย Allain อย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะ
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริงๆเลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่ง Starburst คุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอะไรไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนั้นไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปไอ้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
โอ้ไม่นั่นอะไรแค่รีบวิ่งหนีไป
มันจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ยอาเลนอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะ
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพราะเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริงๆเลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่ง Starburst คุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอะไรไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนั้นไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปไอ้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
โอ้ไม่นั่นอะไรแค่รีบวิ่งหนีไป
มันจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ยอาเลนอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะ
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพราะเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริงๆเลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่ง Starburst คุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอะไรไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนั้นไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปไอ้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
โอ้ไม่นั่นอะไรแค่รีบวิ่งหนีไป
มันจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ยอาเลนอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะ
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพราะเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ ตัวละครมีตั้งเยอะแยะทำไมเอาอาเลนมา offlane ล่ะเนี่ยคอกจริงๆเลยนะเราเนี่ย อย่าพูดมากได้ไหม ฉันไม่ชอบคนพูดมากเลย ฉันคิดว่านายเก็บปากไว้กินไอติมดีกว่านะ ว้าวไอติมงั้นเหรอ อยู่ตรงไหนอะน่าจะบนหัวเอ็นเชสนะ แต่ตอนเนี้ยมึงเจอกูเฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมให้คุณรวมมันเลยครับท่าหนึ่งเฮ้ยมีคนเป็นลมโดนผมเก็บได้ท่าหนึ่งสตาร์เบิร์สคุณโดนผมเก็บอีกรอบหนึ่งไหนนะไหนคนบอกอาเลนไม่โหดวะชอบจังเลยนะภาษาคนไม่เข้าใจ ตอนนายไปคอกไปสิเพื่อนเดินเข้าไปไอ้ผมมันติดตลกเห็นคนเยอะก็เดินเข้าไป
โอ้แม่นั่นอาเลนแคลรี่วิ่งหนีไป
ดูเหมือนจะหนีไม่ทันเหมือนมีคนโดนล็อกขาเก็บ stack สักสี่ทีแล้วโลกนี้ก็หันษาไอ้ผมมันบ้าบอไม่อยากให้คุณต้องถือสา
ไม่นะเว้ยอาเลนอย่าเข้ามานะเว้ยกูมีพระนะเว้ย
ถึงเวลาต้องกำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่าจุดอ่อนเพชรแท้มันต้องเจียให้มันบริสุทธิ์ก่อนนายต้องฝึกอะไรให้เยอะทำให้ดีที่สุดก่อนเป็นเหตุผลที่เราตึงแต่นายเล่นอะไรก็ยังอ่อนว่ะ
Don't worry, this hamburger was just a prop.